สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำขนมบราวนี่กัน เย้ ก็จะสีสันหน้าตาแบบในคลิปเลยนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็มีแค่นี้เลย แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ อันนี้ลืม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เอาน้ำมันพืชแล้วก็ผงโกโก้ที่เตรียมไว้ตอนแรกเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ จู แล้วก็คนเข้าด้วยกันนะคะ ให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย พอคนจนเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วเราก็ไปพักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะไปทำในอีกส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มในการตอกไข่ค่ะ เราก็จะมาอวดการตอกไข่มือเดียวของเรานะคะ ดูจึ๊บโอ้โห สวยงามนะคะ เป็นครั้งแรกที่สวยงามมากค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ความหวานปรับได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาตีให้เข้ากันเลยค่ะ โอ้โห เลอะ เลอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ ตรงนี้นะคะแล้วก็มาตีให้เข้ากันเลย อ่า ตรงนี้เราสามารถเอาไปรองในน้ำร้อนได้นะคะ เพื่อที่น้ำตาลจะได้ละลายง่ายขึ้น ซึ่งถ้าตรงนี้น้ำตาลมันละลายอ่ะ มันจะทำให้บราวนี่ของเราขึ้นหน้าฟิล์มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้บราวนี่ของเราเนี่ยขึ้นหน้าฟิล์มก็ทำให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็แบบสีมันดูแบบจืดลงอะค่ะ ให้สีมันเป็นครีมครีมหน่อยก็จะถือว่าได้แล้วนะคะ เราก็ประมาณนี้พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาโกโก้ที่เราพักไว้ตอนแรกเนี่ย มาใส่ผสมรวมกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย กวาดให้หมดอย่าให้เหลือนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ เราเสียดาย <laughs> แล้วก็คนเลยค่ะ คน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 ให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็มาใส่แป้งนะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ มันจะได้แบบคนได้ไม่ยากมาก แล้วก็ค่อยๆตะล่อมไปนะคะ แล้วก็ใส่แป้งที่เหลืออยู่ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ คนจนมันแบบเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่มีเม็ดแป้งสักๆอันนี้เราก็คนจนมันเข้ากันเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ขึ้นเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อก็จะแบบหนืดแบบนี้เลยค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ถาดเข้าอบกันค่ะ ทาน้ำมันรองไว้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดก้นตอนเราแซะออกค่ะ เรามาเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ตัวพิมพ์เนี่ยถ้าใครมีเป็นแบบถ้วยกระดาษสำหรับเข้าอบ หรือว่าเป็นถาดดีๆสำหรับเข้าอบเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีก็เลยใช้เป็นแบบนี้แทนค่ะ เทลงไปเลย เนื้อเงาแบบเงาสวยน่าจิ้มปากกินตอนนั้นมากๆเลยนะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะ ปาดให้หมดมาอย่าให้เหลือนะคะ พอเทเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย คือแบบเงาวับสะท้อนแสงมากๆ ได้เวลาอบขนมแล้ว โยนเข้าเตาไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใส่ไปเลย จุ๊บ อบเราใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศา เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ความแรงหม้ออบของแต่ละคนค่ะ ทุกคนเราเจอของเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปโรยบนหน้าบราวนี่กันค่ะ คือที่จริงอ่ะเราควรจะต้องโรยก่อนที่จะเอาเข้าอบ แต่ว่าเราเพิ่งหาขนมเจอไง แล้วก็เลยแบบเออไม่เป็นไรโปรยตอนนี้ไปเลยก็ได้ โปรยลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปแบบโอ้โหวางจัดจัดเรียงทีละเม็ดอันนี้ไม่ต้องนะคะ โปรยลงไปเลย ยังไงก็ดูดีนะคะ โปรยลงไปเลย จากนั้นก็เอาเข้าอบต่อให้ครบเวลาที่กำหนดนะคะ ใส่เข้าไป ชุบ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไหนมาดู ชุบ โอ้โห น่ากินมาก กลิ่นตรงนั้นคือหอมมากค่ะทุกคน เราก็จะทำการเอามันออกมาจากเตาอบนะคะ ด้วยวิธีแบบความสามารถส่วนบุคคล ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ มันเจ๋งเกินไปนะคะ เอาออกมาเลย ช่วย ตูมเราจะพักมันไว้ก่อนนะคะ ให้มันยุบตัว ตอนนี้นะคะก็พักไว้เสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็เจอปัญหาค่ะทุกคนก็คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรามันไม่เกาะบราวนี่เลย ซึ่งก็สมควรนะคะ แล้วก็จะมากำจัดมันออกกัน เรียบร้อย ง่ายดี ง่ายเวอร์ เออ ดี นานพังพังยังยัง ค่อยๆ นั่นแหละค่ะ เราจะตัดเป็นแบบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ อารมณ์แบบบราวนี่คิวบ์อะไรประมาณนี้ ชึบ ขออนุญาตตัดไปตอนที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เบี้ยวเป๊ะเลยนะคะ <laughs> แล้วเราก็มาแบบแซะออกแล้วก็ใส่ภาชนะของเราให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยน้องมะม่วงที่เรากำจัดออกไปนะคะ น้องจะได้ไม่รู้สึกน้อยใจนะ
นี่ก็คือโฉมหน้าบราวนี่ของเรานะคะ โอ้โห ดูดีน่ากินมากเวอร์นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับนมสดแก้วหนึ่ง แต่ว่าวันนี้นมของเราหมดนะคะ เราก็เลยขออนุญาตอ่าสร้างภาพนิดหนึ่งนะคะ <laughs> ทำเป็นไม่รู้ต่อไปนะคะ โอเค มันน่ากินถูกไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้กินเลยว่าแบบมันแบบอร่อยตามความน่ากินหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรามาลองกินกันเลยใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมบราวนี่กันนะคะ ก่อนอื่นเราจะให้ดูเนื้อมันก่อน อุ๊ย <laughs> เดี๋ยว ถูกว่า นี่นะคะ ไม่โฟกัสด้วย ไม่เป็นไร บราวนี่ไม่ใช่เค้กนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบบีบได้ โอเคค่ะ โอเค เริ่มใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาลองกินกันเลยนะคะเฮ้ย อร่อย อร่อย คอแห้งแล้วต้องดื่มนมนิดนึงแป๊บนึงเรามาลองชิมอีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ อยากจะให้ดูนะคะว่าแบบเนื้อมันฉ่ำขนาดไหน โฟกัสปะวะ โฟกัสยัง ไม่ ไม่เป็นไร ที่มันฉ่ำขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เล่นค่ะ <laughs> น้ำหกใส่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มากินกันเลยอร่อยโอเคค่ะ สรุปการทำบราวนี่ของเราในวันนี้นะทุกคน มันรอดค่ะ เย้เย้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองทำหรือว่าลองกินฝึกทำใหม่ๆก็ทำได้นะทุกคน มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้